คำถวายราชสดุดี รัชกาลที่ 6 ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทบง พระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมาลี ทรงปราณีก่อเกื้อ ลูกเสือมา ทรงอุตสาห์ อบรมบ่มนิสัย ให้มีใจรักชาติ ศาสนา ทรงสั่งสอนสรรพกิจวิทยา เป็นอาภาผ่องพุทธ วุฒิไกร ดังดวงจันทราทิตย์ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบ ศพสมัย พระคุณนี้จะสถิตสนิทใน ดวงหัตถ์ไทยถวยราช ไม่คลาดเนย